เอาเลย กูไม่เห็นเสา quest <laughs> หาพัสดุกับเคลียร์พื้นที่เสียงนกมาแล้ว นกตายหนึ่ง tier 3ตูม อันนี้ล็อก ค่อยๆไปทีละชั้น ประตู นี่เนี่ย ตรงสระน้ำไม่มี ปะ นี่ล็อก ของ อยู่ข้างล่างเลยล่ะ น่าจะกว้าง เอา ยิงหวยบอยไปหนึ่งที
ของกูอยู่ข้างบน
อันนี้ ไม่มีประตู อันนี้ล็อก อันนี้เปิดได้ ตาเอ มีอะไรไหม ดับ แล้วก็มาลื้อในนี้ อันนี้เปิดได้ อ่ะมันล่วง ลงมา อ่ะชั้นสอง เรียบร้อย ห้องต่อไป มีไหม มีไฟฉายไปห้องนู้นได้ ออกข้างสำรวจข้างนอกก่อน เนี่ยโดดเข้าไปเลย ระวังทางซ้าย โอ้โห ทีเดียว แล้วก็ไปไหนต่อ ลงเหรอ
ทำไมของกูอยู่ตรงไหนเนี่ย
ลงเนาะ
ลง กูแค่งงของกู
อันนี้ปิดไม่ได้
กูต้องขึ้นมาอีกเหรอวะเนี่ย
อยู่ไหนวะ
เสียงไอ้ซอมบี้ไฟอ่ะ อ๋อ นี่ไงลงมาแล้ว
ตาย ตาย เก็บของ เก็บทุกอย่าง อ้าว นึกว่าจะล่วงลงไป
อย่าล่วง
ได้ผ้า ได้แต่ผ้า
อ๋อ มันขึ้นไปได้
ป่ะ ครึ่งชั้นสาม ได้แต่เนื้อเน่า อันนี้ไปได้ มีอะไรไหม บอยกระเป๋าบอยอยู่นี่ป่ะเนี่ยนี่อยู่ห้องนี้ มานี่นี่มานี่
ใช่
ทุบกระจกให้ ไป ของกูอยู่ข้างล่างนู่น อันนี้ล็อก
ฝั่งนู้นไปเอายัง
อันไหน ยังไม่ได้โดดข้ามไป
แล้วทำไมมันเป็นขยะว่างเปล่าเอาไปแล้ว
อ๋อไอ้ฝั่งนู้นเหรอนึกว่าต้องข้ามมันนั้นไป อันนี้ติดกระจก ไปตามทางดิ เหลือของครับเหลือของ ห้องนี้รื้อแล้ว ออกระเบียงมาห้องน้ำ แล้วก็มาห้องนี้ ไม่มี อันนี้ล็อก อ๋อแล้วก็ลงข้างล่างนี่ มายัง อุ้ย ตรงไหนวะ ด้านซ้ายอ้าว มันหล่นมาจากข้างบน เอ๊ะ อันนี้ไม่น่าจะใช่มอนเควส นี่แน่มอนนอกอันนี้มอนนอก มอนนอกตายแล้ว ตายหนึ่งนะอีกตัวไม่รู้อยู่ไหน ไม่เห็นช่างมันไป ขึ้นข้างบน
ทางแม่งโคตรสลับซับซ้อนเลย
อันนี้ล็อก ตู้นี้ซื้อได้
ไม่มีอะไรเลย
เราก็ลองลงนี้ต่อใช่ไหม ไปลง มีไฟฉายมันลงมาทางนี้ ตายไหมตาย แผนกรื้อของครับ รื้อเรียบร้อย
นี่แบบทางไป
ใช่ใช่ ตรงนี้ล็อกประตูนี้ล็อก
ตรงนู้นมีอะไรเปล่า
ตรงนั้นไม่มีอะไรมีของให้เก็บเฉยๆ ขึ้นมาแล้วมีอะไรไหม มีกุญแจเปิด
มีทางไป
ข้างนอกอะ
น่าจะบอสไฟท์ตรงนี้
เจอละ เจอนี่ตาย ออกมาเก็บของนิดหน่อย ข้างบนใช่ไหม หรือตรงกุญแจ อันนี้น่าจะเป็นทางออกอ๋อออกมาที่เดิมไปขึ้นข้างบน
อืม
มา ขึ้นแล้วนะ โล่ง นก เสียงนกตรงนู้นเนี่ย ล่วง ไปไหนต่อวะ ไม่ใช่ ไฟฉายมันส่องมาทางนี้ มีอะไรไหมตรงนั้น
ไม่มี
ได้ยินเสียงงูข้างล่างปะ หรือเราต้องลงทางนี้
ใช่ที่เห็นก็มีแต่รถทางนั้นน่ะลงทางเดียว
ไอ้ตรงหลังคาพังตรงนี้ด้วยใช่ไหม
นี่มันทางเดิม
ไม่ใช่ ไหนทางเดิมป่ะ
เออ
อันนี้มันหล่นไปข้างล่างเลย ตรงนี้ป่ะที่มันมีเทียน ตรงนี้มั้งเนี่ยห้องเนี้ย ต่อบล็อกขึ้นมา
ขึ้นมาแล้วอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงเนี้ยตรงเทียนมันมีเทียนปักอยู่
ไหนวะ
นี่ นี่ตรงนี้มีรูอยู่นี่ เดินมาสิ
แล้วไฟฉายมันฉายมาทำไมตรงอ๋อไอ้เครื่องไอ้นี่แน่เลย
เครื่องปั่นไฟเนี่ยอันเนี้ย
เออ
นี่ไงลงไปข้างล่างต่อ ตอนนี้ห้องนี้ไม่มีอะไรละ ไป เราก็เปิดกุญแจ โอเคไป ทึบลงมาชั้นหนึ่ง แล้วเราไปไหนต่อเนี่ย
นั่นสิ
อันนี้เราลื้อแล้ว
ถ้าถามกูก็ตรงนี้ยังไม่ได้ไป
ตรงไหน ข้างบนนั่นน่ะนะ
เนี่ย ไม่ใช่ข้างบนในเนี้ย
ห้องนี้เหรอ ห้องนี้ ไอห้องนั้นไม่มีอะไรเรารื้อมาแล้วนี่
นี่ห้องนี้ มันต้องเข้าจากข้างบนละมั้ง ขอบล็อกไป
ไอตรงกระจกที่มึงกระโดดอะ มีเข้าไปดูยังไม่มีใช่ไหม
ดูเห็นทาง
เนี่ยห้องกระจก
เป็นไอ้นี่
อ๋อเราโดดมาข้างล่างใช่ไหม
ใช่
นี่ไง อ๋อที่เราลงมาเมื่อกี้นี่ว่ะห้องกระจก
มันก็ต้องเข้าข้างในอ่ะถ้างั้นนะ
อืม สมมติเราลงมาทำ
ถามกูเข้าทางนี้ นี่ไง
อ้าว
มึงก็บอกไม่มีอะไร
อ้าวอ๋อช่องนี้เหรอไม่รู้มองไม่เห็น <laughs>
กูก็ไม่ได้เข้ามาสำรวจก็พอมึงบอกไม่มีอะไรกูก็เลยเดิน
ก็ ไม่ได้มองข้างบนไงมองแต่ข้างล่าง มองแต่ข้างล่างไม่ได้มองดูข้างบน
บอกเลยว่าเยอะแน่ ไม่ให้กูไปล่อกันหรอ
เดี๋ยวสิใจเย็น อ่ะไป
กูโดดได้ป่าวะไม่ได้
ไม่ได้ติด มีไหม มีใช่ไหม
มีของเห็นแล้ว
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ใช่
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
มันต้องเข้าไปอย่างเดียว
นั่นไงออกมาเลยบอย ยืนได้ใช่ไหม ตรงเคาน์เตอร์ตัวหนึ่งมั้ง ไม่เห็นว่ะ น่าจะอยู่ในครัว ในนั้นเป็นครัว ของกูลงอีกว่ะข้างล่าง
บักว่ะ
เดี๋ยวกูเคาะกล่องก่อนนะ
กูหาไม่เจออยู่ไหน
หรือครัวเสร็จละ ได้ยินแต่เสียง
ลงล่าง
ลองลงไปก่อน เผื่อจะมันสปอนออกมา เดี๋ยวค่อยกลับมาหา เสียงอะไร อ๋อ เสียงกล่องถล่ม นั่นไงกระเป๋ากูอยู่ข้างล่าง หรือกล่องก่อนนะ หรือเสื้อไป เดินกลับมาละ เนี่ยทางลงมีอยู่ตรงนี้
แต่กูลงมาแล้ว
อ้าว
กระโดดยากยิ่งเลยกล่องของอยู่นะ
ได้ละ ของ เยอะเปล่า
เยอะ
ปล่อยปืนพัง มีใช่ไหม
ซ้อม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 ข้างหลังกู
โอเคตายเหลือได้ตัวนั้นแล้วล่ะไป เคลียร์ของก่อน หรือของก่อน ทำไมมันกล่องลอยอย่างนี้นะ อย่าบอกว่าต้องทุบกล่องนะ เหล็ก
กูซื้อไอ้นี่มาแล้วนี่ อ้ออยู่นี่ ตกใจนึกว่าลืม
ห้องนี้ไม่มีอะไร กล่องเก็บแล้วอะไรแล้ว หรืออะไรเดี๋ยวกูไปหา ไอ้ ซอมบี้ที่ตกค้างอยู่ อุ้ยไม่โดดไม่ขึ้น ไปไหนแล้วล่ะจุดสีแดงเล็กลง ที่เรามาทางไหนวะ อ๋อมาจากข้างบน ไปไม่ได้อีก ติด เราต้องออกข้างนอกก่อนเดี๋ยวค่อยไปย้อนกลับมาใหม่ โอเคออกมานอกบ้านละ ต่อไปก็หา พี่บี้ หาพี่บี้ตัวสุดท้าย จึ๊บจึ๊บ ห้องนี้เสียง อยู่ไหนวะ อยู่ตรงเนี้ย มันตีกำแพงอยู่อะ น่าจะอยู่ประมาณนี้ ไหนลองเจาะดูก่อน โห 5,000 โอ้อยู่ไหนเนี่ย
ลองเอา C4 แตะเนี่ย
ไม่มี C4 อ่ะสิ
เนี่ย
งั้นไงกูถอยก่อนอ่ะลองแปะดูดิ เอ้า ตุ้ม เหลือเท่าไหร่วะ อ่ะลองดูสิ
ไม่ใช่ โดนหรือเปล่าเมื่อกี้เนี่ย
ไม่เห็นว่ะ
ไม่โดน
ไปทางนั้น
หรืออยู่ข้างบน
โอ้โห 5,000 ข้างบนเหรอ เคาะไหนอ่ะเคาะช่วยเคาะก่อน มีไหม นั่นไง เจอแล้วมันแอบอยู่ตรงนี้นี่นี่นี่เห็นมือแวบๆอยู่เนี่ย นั่นไงตีป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กกันนั่นแหละ ต่อบล็อกขึ้นไปยิงใช่ไหม โดดยิง <laughs> โดดยิงโดดยิง โอเค ผ่านสักที ป่ะออก ทางไหนดีเนี่ย
เอา
มาห้องครัวมั้งรู้สึกใช่ไหม
เอาแล้วเมื่อกี้กูออกทางไหนวะเนี่ย
มาทางห้องครัวป่ะแล้วปีนบันไดเข้าห้องเล็กๆป่ะ ใช่ไหม เนี่ยเข้าห้องเนี้ย แล้วก็มาอีกห้องหนึ่ง นี่ไงเจอแล้วทางออก เนี่ยอยู่ทางออกแล้ว ออกมาข้างนอกแล้ว พิกัดต่อไป ข้างๆเราเลยเนี่ย30 เมตร